ทรัพย์สิน สามร้อย ล้านมาจากไหน ใหม่ดาวิกาทำงาน สิบเจ็ด ปี ร่ำรวยได้เพราะพระเอกคนนี้ใหม่ดาวิกาเบื่อดราม่าเทียบโกอินเตอร์แบรนด์เดียวกับชมพู่ โดยใหม่ดาวิกาได้เคลียร์ประเด็นที่ถูกจับตามองว่าถึงจะเป็น brand ambassador แบรนด์เดียวกัน แต่แบ่ง part และหน้าที่การทำงานกับชมพู่อารยาอย่างชัดเจน ตัวเธอมีหน้าที่ไปเดินแบบและไปร่วมงานแฟชั่นวีคซึ่งทางแบรนด์เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของงานนี้ พูดเลยว่าไม่กลัวโดนขุดคุ้ยเปรียบเทียบ เพราะไม่มีอะไรให้ขุดแล้ว และเชื่อว่าคนน่าจะเบื่อประเด็นนี้กันแล้วด้วย ออกจะสนิทสนมกลมเกลียวกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่จู่ๆกลับถูกกระแสข่าวมาว่าผู้จัดการส่วนตัวของชมพู่อารยาทะเลาะกับผู้จัดการส่วนตัวของใหม่ดาวิกาถึงขั้นตัดขาดกันด้วยเหตุผลที่คอยจ้องจะเสียบของชมพู่เพื่อให้ใหม่รับต่อแทนทั้งๆที่อีกฝ่ายยังไม่ได้วางมือ พอมีโอกาสได้เจอชมพู่เจ้าตัวเลยได้ออกมาปฏิเสธแทนคนสนิททั้งสองฝั่งว่าไม่เป็นจริงอย่างแน่นอน เพราะทั้งสองยังรักกันอยู่เหมือนเดิม และเธอกับสาวใหม่ก็ไม่ได้มีปัญหากันอีกด้วย เป็นซุปตาสาวที่กระแสความฮอตยังคงแรงต่อเนื่องไม่มีแผ่วสำหรับนางเอกสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่หากย้อนผลงานของใหม่ดาวิกาเข้าวงการบันเทิงขณะอายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปี โดยถ่ายแบบโฆษณา ถ่ายแบบ เดินแบบ และโฆษณามาเรื่อยๆ จนอายุ สิบเจ็ด ปี ได้เซ็นสัญญากับทางช่องเจ็ด มีผลงานละครเรื่องแรก เงากามเทพ ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มซุปตาเวียร์ ศุกลวัฒน์ทำให้ชื่อของเธอเป็นที่รู้จักมากขึ้น และทำให้เธอมีผลงานในวงการเพิ่มขึ้นอีกมากมาย จนปัจจุบันเธอได้โกอินเตอร์ทั้งพรีเซนเตอร์เดินแบบทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศไม่ว่างานหนักแค่ไหนใหม่ไม่เคยบ่นแค่นอนดูตัวเลขในบัญชีพุ่งขึ้นพรวดๆก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งทันทีทรัพย์สมบัติทั้งกระเป๋าเครื่องแต่งกายแบรนด์เนมสุดหรูของเธอที่นั่งนับกันไม่หวัดไม่ไหวเลยทีเดียว ทั้งมูลค่าด้วยจำนวนที่มากโขไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์ดังอย่าง Hermes ย้ำว่าหนังจระเข้เท่านั้นใบหนึ่งสนนราคา หนึ่งล้านสามล้านบาท รวมๆแค่กระเป๋าแบรนด์นี้ทุกใบมูลค่าไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้าน